สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้ขอแสดงความดีใจกับคนที่ถูกหวยของวันนี้ด้วยนะคะ อิหล่ายูกิมาให้โชคนะคะ มีใครถูกกันมั่งเอ่ย อาจารย์ประจักษ์ชัยก็ถูกนะคะ ซื้ออายุของลูกสาวนะคะ ปังๆเลยนะคะ ได้ไปเยอะเหมือนกันนะคะ แม่อุ้มก็ถูกนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะคะ
ยูกิเด้ เมืองเขาพี่คิดพอเองเลยผมไม่ได้ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าใบเป็นค่าขนม นะขอบใจนะ หนึ่งเจ็ดห้าใบครับ ซื้อย้อนว่าอายุยูกิเด้ เมืองเขาพี่คิดพอเองเลย หนึ่งเจ็ดนะทุกคนนะขอบอกว่า ในห้างประจักษ์ชัยซื้อเองครับงวด แทนที่จะได้สามสิบล้าน ในมือเดียววะ
เงินหนึ่ง
ออบชัย คนเสียไปเช็คใบ หนึ่งเจ็ด ตอนนี้ออบชัยกำลังตรวจอยู่นะจ๊ะ
ไม่ใกล้
แต่ผมได้ไปแล้วครับหนึ่งเจ็ดห้าใบฮะ ห้าใบครับคนคนโชคดีไปขี่กับพ่อเฮียได้ออบชัย คุณตรวจยังครับผมออบชัย
อ๋อมันเลขใกล้เคียงวันที่หนึ่งด้วยนะหนึ่งเจ็ด
เออ มันไกลเติบไปแล้วมันไม่ได้ใกล้เคียงแล้ว
โอ้เป็นหนึ่งเมืองอยู่แล้ว
โอ้ ออบชัยไอ้ผู้คำบอกในการ ลอตติ้งลอตเตอรี่ ซุปตาหนึ่งเจ็ดครับขอบอกได้เลยว่าวันนี้จะเลี้ยงทุกคน ห้าใบหมื่นหนึ่งมีงบมีงบเลี้ยงทุกคนแล้วหนึ่งหมื่นบาท อืม มีงบเลี้ยงทุกคนนะ ห้าใบครับหนึ่งเจ็ดไม่ต้องพลาดครับผมซื้ออายุยูกิ ผมซื้ออายุ ยูกิหนึ่งเจ็ด แล้วก็ เลขท้ายรถผม แปดแปดเจ็ด แปดเจ็ดอุ้ย มันมีเจ็ดกันยังวะมันดันไปหนึ่งเจ็ด เออเขาก็คิดพอว่ะ
หวยออกแล้วเดี๋ยวมาคิดพอ
แอนนาแบ่งแบ่งกันคนละครึ่งเป็นสินสมรส ไม่ได้นะแอนนาลอตเตอรี่เขาไม่ได้ถือเป็นสินสมรสเขาถือว่าดวงใครดวงมัน นะครับผม ก็ในเมื่อ ซื้อลอตเตอรี่ถูกแล้วก็เลย มาซื้อรถให้ คุณแอนนาอีกนะครับไม่ต้องมานั่งด้วยกันนะทุกคนนะ นั่งใครนั่งมันนะ ผมก็มาเบิ่งรถอีกแล้ว มาศรีนครินทร์ครับรถไปเคลือบแก้วแล้วแล้วกลับมาบ้านเคลือบแก้วแล้วเมื่อนี้ไป ไปติดเขาเรียกว่าติดโลบาตรงเนี้ยติดสเกิร์ตเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอืม อืม ก็เลยมาซื้อรถให้เมีย อีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องมานั่งด้วยกันของใครของมัน ขอบคุณสำหรับ พี เอช บี ออโต้อิมพอร์ต ตกลงผมต้องไปขึ้นที่ไหนเอาไปเก็บที่หลังมึงจะมา ตอกย้ำชีวิตนี่นี่ไหนเอาไปรออาจารย์พยงวะ อืม อืม ไหน แอนบอกว่าขอแบ่งเครื่องหนึ่ง ห้าห้าใบซื้อว่าแบ่งได้ห้าใบโอ้ สินสมรสติ
เบิ้งเขาสื่อที่ไหน
หืม ยัง
สามตัวบนเจ็ดหกสามเขาสื่อเจ็ดหกสอง
โอ้ผู้ ผู้แพ้ก็แค่ ผู้แค่ก็แค่เสียดายสิหรอกแอน ธีรวุฒิสวัสดีครับผม บุญถมคุริรังสวัสดีครับผม อืม มาศูนย์รถ เมื่อกี้ผมอยู่ที่ ออโต้อิมอะไรวะ ออโต้อิมพลายอะไรวะ เนาะ ได้มาที่สวัสดีสองร้อยแปดสิบท่านเว้ย คือเบิ่งผมหลายแท้
โอ้ยอดลอตเตอรี่หนึ่งเจ็ดแล้วมั้ง
ยอดลอตเตอรี่หนึ่งเจ็ดคนมัดเบิ่งหลายไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถูกลอตเตอรี่ถูกเหมือนกันค่ะ สองตัวล่างอายุยูกิ เอ้าอีเลยเนี่ย ยูกิให้โชค ยูกิให้โชค เนี่ย เอาอุ้ยเขาได้หนึ่งหนึ่งหาขนาดไหนวะ
ไหนล่ะ
นี่มันมีหนึ่งหนึ่งหาไหม ขนาด
ว้า
มันออกยังหนึ่งหนึ่งหก
ออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดมันไม่หนึ่งหนึ่งหากัน
เรียกออกหนึ่งหนึ่งหกไหม
สามตัวหน้ามันไม่มีมันไม่มี
อ๋อสามตัวหนาอินเอ็นก็เรียกว่า ออกอายุยูกิครับหนึ่งเจ็ดครับผมก็บอกเลยว่ามันอยู่วนเวียนอยู่เนี่ย อ่า ห้าใบ ดวงดีรวยคนเดียวห้าใบ ไม่บอกใครแล้ว แค่ไลฟ์สดแค่นี้ เมียก็ยังจะมาขอแบ่งคนละครึ่งเสียนสมรสเราหย่ากันแล้วนะแอนนา เราไม่มีอะไรต่อกันนะทุกวันนี้เราอยู่กัน ในความเป็นเพื่อนกันเฉยๆนะ อืม เราเป็นเพื่อนกันเฉยๆ อืม โอเคไหมหนึ่งเจ็ดนะเขาบอก เห็นบ่ คนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ด คนดวง แล้วหรอวะอุ๊ยทำไมเลยเสร็จแล้วจัง สวัสดีสวัสดี สวัสดีและสวัสดีสวัสดีและสวัสดี เขามามาซื้อมาซื้อรถที่นี่ถูกหวยเลย ห้าใบหนึ่งเจ็ด
ว้าวปังปังหนูซื้อ
ผมก็ซื้อตัวนี้หมดไปหมื่นกว่าบาท ผมนึกว่าจะใช่แล้วเนี่ย โอเคนะครับทุกคน มาห้าใบนะคุณออฟชัยออฟชัยกันมาขอหนึ่งใบเหรออืม ขอบคุณสำหรับ พี เอช บี ด้วยนะครับผมไปต่อนะขอบคุณนะสวัสดีครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับไปเอาคือไหวใช่ปะ
ติดจะได้เสียก็ลงเหมือนกันแล้วเอาเดี๋ยวรอเสีย
อ๋อ อ๋อดัน ไปต่อโอเคครับผมขอบคุณครับ แตงโมว่าคือหมานแท้หมานแท้ค่ะ วายุมาสีอย่างเจ็ดปะ มันเป็นแปดเจ็ดมันมันเป็นหนึ่งเจ็ดโอ้ย
เป็นจังไหนนะคะ การเตรียมต่อช้าไปเลยอยู่อยู่บนคอนโดนะคะวันนี้อยู่กรุงเทพวันนี้เล่นที่นครปฐม แม่อุ้มกำลังทำครัวค่ะ ล้างถ้วยล้างซ้ำพี่น้อง ล้างถ้วยล้างซ้ำแล้วก็ แต่ลูกสาวอ่ะมีกับข้าวแล้วเขากินอาหารเหมือน เขาเอิ้นว่าอาหารยังก็กี้ชีวจิตบ่ะ
อือหือ
<laughs> เฮ้ยอาหารนี่ยังที่ลากินไหม
อ่าที่
อาหารคลีนเขา มีคอร์สออกกำลังกงกำลังกาย
นั่น
ว้าบคนออกกำลังกายค่ะให้เห็นนิดนึง
คือร้องตั้งแต่
<laughs> คนออกกำลังกาย มาคุยกับแม่อุ้มดีกว่า น้องยุออกกำลังกายค่ะแต่ว่าชุดไม่สุภาพเท่าไหร่ก็เลยไม่ให้ดูให้แป๊บนิดนึงเขาตื่นขึ้นมาออกกำลังกายทุกวันเดี๋ยวนี้เขาจะทำอะไรนะเก๋ทำร่องอะไรนะลูก อย่าเฝ้าซ้อประสันเขาว่าเขาเมียไหล เขาจะทำร่องสิบเอ็ด ตอนนี้น้ำหนักลดลงมาเยอะมากแต่แม่ไม่อยากให้ผอมไปกว่านี้เมื่อคืนใครที่เจอตัวจริง มีแต่คนคอมเมนต์ว่าน้องยูไปทำอะไรมาดูแบบผอมแต่ไม่ได้ย้วยไม่ได้ผอมแบบ ผอมแล้วๆขึ้นเมื่อก่อนไหมผอมสุขภาพดีผอมแบบเนื้อแบบกระชับ ผอมหุ่นดีเห็นไหม สมัยนั้นน้องตอนเด็กๆน้องก็ผอมนะแต่ว่า มันผอมแบบเนื้อเหลวๆเห็นไหมเข้าใจปะตอนนี้เขาทำแบบเขาปั้นกล้ามเนื้อเขาเขากินแต่อกไก่ ไขมันเขากินแต่ไขมันดีอะไรนะโค้ชเขาให้กิน โค้ชให้กินอะไรนะพวกอัลมอนด์พวกถั่ววันละหนึ่งกำมือ แล้วก็อู้อาหารลูกข่อยเนี่ยหายาก
ว่ามีโปรแกรมการกิน
เขามีโปรแกรมการกินนะคะเขา เขามีโค้ชแล้วก็มีโปรแกรมการออกกำลังกายกินข้าวเขาก็กินข้าวข้าวไม่ขัดสีไหมพวกข้าวกล้องพวกข้าวอัน เขาอย่างก็ข้าว ซ้อมมือข้าวไรเบอรี่อย่างสิไหม ข่อยกับ
เขากล้อง
บ่สามารถเบอร์นั่นแหละมันมีสองข้าวที่ดำๆมันอะ เป็นไงกล้องข่อยเคลื่อนนี่วะ คือฟังเสียงคือเสียงเขาออกกำลังกายนั่นน่ะ เป็นเสียงเพลงเขาออกกำลังกาย สวัสดีพี่นุชค่ะเฮ็ดอย่างกิน สองเท่าที่ตำแตงพี่นุช สองเท่านี่ก็กินอาหารคลีนค่ะ คลีน มักอ้ายไหลหลีเมื่อคืนเต็ม TikTok เลยดูวนไป แม่นค่ะขั้นเขาได้เล่นแบบ แบบ ตามไอ้นั่นเขาเขาก็ บางเทื่อมันมันไม่มีโอกาสได้เล่นเพราะว่าคอนลั่นสคริปต์คอนเสิร์ตแล้วก็ จบคอนเสิร์ตโดยคอนเสิร์ตตามสคริปต์เฮาอย่างสินะ เห็นตัวจริงน้องสวยมากขอบคุณนะคะขอบคุณ ช่วงนี้จะสวยสุขภาพดีขึ้นเพราะว่าหุ่น firm แล้วแบบเอวเป็นเอว เมื่อก่อนคือเอวไม่ firm ผอมก็ยังไม่ firm แต่ตอนเนี้ย รับรองได้ว่า firm เพราะนางออกกำลังกายมาเป็นเดือนแล้วคือใส่ใจตัวเองมาเป็นเดือนเดือนแล้วอะ ช่วง เมื่อวานพาไปรักษาสิวช่วงวันเกิดจะเห็นสิวขึ้นเพราะว่าไปภูเก็ต ไปภูเก็ตมาแล้วสิวขึ้นพึบ ตกใจมากเลยวันเกิดแบบสิวเต็มหน้าผากทีนี้ไปรักษา คือที่นี่เขาครั้งเดียวเอาอยู่คือหายเลย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่กุ๊กไก่นะคะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะแม่อุ้มอยู่ในชุดนอน จะทำกับข้าวให้ลูกจะทำกับข้าวให้สามีค่ะลูกลูกเขากินอาหารคลีน เขารับประทานข้าวกล้องวันนี้กับผัก แล้วก็อกไก่ ออกกำลังกายตามโค้ชค่ะเขาจะเปิดใน iPad เขาอะ แต่พ่อตุ้มจะรีบกินพ่อตุ้มโอ้อุปกรณ์เครื่องดนตรีไอ้อันนั้นอีหลาห้าง ear monitor ห้างพ่อตุ้มจะได้ไปหาซื้อ ear monitor ให้ลูก ฮ่า ทำไมมันห้างเร็วจังเลยไม่รู้เนาะพ่อเนาะ คือเราทำงานทุกวันเนาะบางทีมันก็เป็นด้วยสภาพอากาศหรือการเคลื่อนย้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำใจ
ความร้อนครับ
ความร้อนใช่ไหมมันร้อนมาก
ตัวนี้
ลูกลูกไม่ได้ยินเลยไอ ear monitor เครื่องรับสัญญาณไม่
ตัวนี้ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนส่งสิมีปัญหา
ตรง
ฮ้อนส่งสิป่วยตัวนี้ยี่ห้อนี้
ตรงหูหรือว่าตรงเครื่องรับสัญญาณมัน
ตรงเครื่องตรงเครื่อง
ตรงเครื่องรับสัญญาณโอ้ อาการของเครื่องรับสัญญาณนี่คือราคาหนักอยู่นะเนี่ย ตายแล้ว สวัสดีนะคะสวัสดีพี่แพทนะคะ
มาถึงด้วยสิ
พี่แพทพี่แพท หายไวๆนะคะข่าวว่าพี่แพทไม่สบาย หายไวๆนะคะแม่แพท พี่กระทานคลีนคือกันเสื้อปะ เสื้อพี่นุชหนูกระทานคลีนค่ะคลีน <laughs> หนูอาจจะคลีนนิ่งจากที่อื่นเอากิน ลุงคะน้องจะมีถ่ายละครช่วงไหนอ่าละครเบรกไว้ก่อนนะคะเพราะว่าน้องคิวงานไม่ตรงกันค่ะแล้วก็ท่านในห้างกับแม่แอนก็เลยพิจารณาแล้วว่าอ่าคิวละครเราอาจจะลำบากนิดนึงเดี๋ยวเอาใจรอสักครู่นะคะมันมันต้องมีเข้ามาค่ะแม่ แม่แม่ไม่ต้องหนักใจนะคะเพราะว่ามันคิวมันไม่ได้กัน จริงๆเพราะน้องก็มีคิวคอนเสิร์ตอย่างที่เห็นนะคะเริ่มมีคิวคอนเสิร์ตแล้วมันมี ก็ก็ต้องเข้าใจว่าเราเป็นศิลปิน คิวคอนเสิร์ตเนี่ยคือมันจะหาเวลาได้ยากบางครั้ง เดี๋ยวเอาไว้ที่อะไรที่มันคลิกกันตรงกันสวัสดีแม่อองนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะ ขอบคุณนะคะที่ฮักที่ติดตามนี่ล่ะขอบคุณหลายๆ ออกกำลังกายอุ้ยอยากจะเห็นนี่แต่ว่าน้องอยู่ในชุดที่ไม่เรียบร้อยเดี๋ยวก็จะโดนดราม่ากันว่าแม่อุ้มมาถ่ายอะไรก็ไม่รู้น้องไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถ่ายแบบชีวิตประจำวันชิวๆแม่อุ้มจะถ่ายที่เพจแม่อุ้มกับน้องยูมิจะลงคลิปน่ารักน่ารักบางคนก็จะ อย่าดราม่าด้วยค่ะเพราะว่าครอบครัวเขาใช้ชีวิตแบบน่ารักแบบนั้นแหละยูกิเขารักยูมิมาก เขาเลี้ยงเหมือนแบบยูมิเป็นน้องสาวคนสุดท้องคนหนึ่งเขาก็ยูมิ เขาทำแบบ ยูมิสะอาดสะอ้านทุกอย่าง เป็นม้าหมาที่แบบน้องหมาที่เลี้ยงเหมือนลูกคนเลยค่ะเรามีวัคซีนเรามีการอาบน้ำอาบน้ำมี ทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนก็สิว่าอุ้มแม่อุ้มอ่ะทำไมเอาให้ให้น้องอ่ะ นอนด้วยกันบางทีเราก็ไม่อยากให้เขานอนด้วยกันหรอกเพราะว่าให้พี่ได้พักผ่อนแต่ว่าพี่ก็มาอุ้มไปอยู่ดีทุกวันนี้ยูมิคือซุปตาของบ้านเพราะว่า เราจะแย่งเขา พ่อก็ไปแย่งมาแม่ก็ไปแย่งมา ถ้าเรานอนกันคนละที่ทั้งสามคนพ่อนอนหน้าทีวีแม่นอนในห้องเพราะว่าพ่อตุ้มอ่ะห้อง แอร์ห้องแม่อุ้มอ่ะไม่เย็นพ่อตุ้มก็จะแยกตัวมานอน แล้วก็ไปแย่งยูมิมา ยูกิก็มาแย่งไปเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเขาก็เหงาห้องใครห้องมันคอนโดเรามีสองห้องนอน สองห้องน้ำแล้วมีห้องรับแขกอยู่ห้องนึงเมื่อก่อนเด็กๆผู้ชายสามคนอยู่ด้วย ทีมงานเราอยู่ด้วยมีน้องหยกน้องเฟิร์สน้องชัดแต่ตอนนี้ ของพวกเราเยอะขึ้นเรื่อยๆพวกเราเริ่มคับแคบแม่อุ้มก็เลยหาที่อยู่ให้ลูกๆอีกแต่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละอยู่อยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่อยู่คนละเฟสแค่นั้นเอง ของสองตอนนี้เขาเหลืออยู่สองหนุ่มเขาก็อยู่กันสบายอันนั้นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำห้องรับแขก เหมือนกันค่ะเป็นคอนโด feel หรูหราเหมือนกัน สำหรับพวกเราก็ถือว่าแค่นี้หรูหรามาก แล้วก็ราคาจับต้องได้ เราก็ service ให้ลูกๆทีมงานเราได้อยู่แบบ ไม่ลำบากมาก เป็นการ service จาก บอสยูกิ service ทีมงานแล้วทีม service ดีดี service พ่อแม่ service ทีมงานเราดีค่ะ ตอนนี้เขาหันมารักตัวเองมากเมื่อก่อนเขาจะเป็นเด็กที่ฟินกับของกิน แต่ตอนนี้เขาจะฟินกับการออกกำลังกายการดูแลตัวเอง สังเกตว่าน้องร้องเพลงจะเสียงไม่สั่นมากเมื่อก่อนถ้าเต้นด้วยจะมีเสียงแบบคุมเสียงไม่ค่อยได้ช่วงนี้น้องจะคุมเสียงได้ดีเพราะว่าออกกำลังกาย เห็นน้องบอกว่าไม่ค่อยเหนื่อย เดือนนี้ที่เห็นคิวออกมาเป็นคร่าวๆแล้วประมาณ สิบห้าสิบหก งานที่ confirm มาแต่ว่าในห้างบอกว่ามีประมาณยี่สิบกว่าๆในห้างรอ confirm รอจัดคิวอยู่ใจเย็นๆนะคะคิวเพราะว่าถ้าลงมาเราก็จะได้แก้บ่อยๆมันคิวไม่ไม่แน่นอนไม่ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าแบบในห้างเล่าให้ความ อ่าอนุเคราะห์ให้ จัดสรรหางานให้แบบ มีเวลาพักบ้างแล้วก็ อ่าได้ทำธุระส่วนตัวบ้างแล้วก็มีงานพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ถือว่าเลือดแล้วค่ะ อยากได้เยอะไหมอยากได้เยอะเหมือนกันแต่ว่า เอาแบบ เท่าที่มีค่ะแต่ว่าถือว่าเยอะนะสำหรับ ในเดือนพฤษภาในเดือนนี้ก็จะเป็น งานบุญบังไฟแน่อย่างแน่ไปยังศิลป์เห็นคิวงานแล้วค่ะแต่ช่วงนี้จะออกเป็นรายวันให้ไปก่อนเดี๋ยวทางค่ายสะดวก จัดคิวงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยว ทางค่ายจะลงที่เพจค่ายแล้วเราจะแชร์ต่อนะคะเราจึงสามารถจะลงได้เราไม่สามารถลงเองได้เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่า คิวงานอ่า เป็นแบบไหนควรลงได้แบบไหนแต่ว่าเราเห็นแล้วอ่ะ ก็โอเคอยู่ค่ะคิวงานโอเคอยู่สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แต่ค่ะ ใช่ค่ะเขาเขาออกกำลังกายแบบ อ่าเขาเรียกมีโค้ชด้วย เห็นเขาซื้อคอร์ส เดี๋ยวแม่อุ้มสิฟ้าวเฮ็ดตำแตงสู้พญตุ่มกิน
ลูกสาวของเราทำอย่างสม่ำเสมอนะคะมีหน้านะคะหุ่นอิหล่ายูกินับวันยิ่งสวยยิ่งกระชับ firm เด้งมากเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าตอนนี้น้องสวยสุดๆจริงๆนะคะ แล้วก็ข่าวเรื่องงานละครของน้องๆก็อย่างที่แม่อุ้มบอกนะคะ แม่ๆพ่อๆใจเย็นๆนะคะ รับรองได้ชมฝีมือของลูกสาวแน่นอนนะคะ แล้วอายุวันเกิดอิหล่ายูกิก็ให้โชคนะคะ มีใครถูกกันบ้างเอ่ย คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ อิหล่ายูกิมาให้โชคจริงๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆนะคะ จากอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำและเพจแม่อุ้มทิติรัตน์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ